สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้า ไปเดินตลาดกันครับ ตลาดหมู่บ้านเรามีอะไรขายไหม ไปกันเลยครับ ไปซื้อของกัน ว่ามีอะไรขายไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าอากาศดีมากครับ ไปเที่ยวไหนกันครับวันนี้ บรรยากาศเหมาะกับการท่องเที่ยวมากครับวันนี้ ดอกไม้ริมทาง ดอกเข็มสีเหลือง แวะหาซื้อของตลาดหมู่บ้านครับ วันนี้ตลาดหมู่บ้านมีของขายเยอะครับ วันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ หลายอย่างกะละมัง ตะกร้าพลาสติกต่างๆครับ ปุ๋ยก็มี ปุ๋ยบำรุงดินสำหรับใส่ต้นไม้ แล้วก็กระถางต่างๆครับช้อนส้อมกระมังเล็กๆใหญ่ๆอันนี้แวะมาซื้อของสักชิ้นครับ จากนั้นก็ไปอุดหนุนกับข้าวหมู่บ้านของเราครับ หมู่บ้านของเรามีตลาดวันอาทิตย์ครับ ตลาดเล็กๆครับ ร้านค้าขายลาบส้มตำน้ำตกครับ วันนี้เอาน้ำตกหมูครับ น้ำตกหมูชุดหนึ่งใส่บาตรพร้อมกับน้ำดื่ม น้ำเก๊กฮวยก็มีครับ น้ำตกหมูครับ ราคาไม่แพงเกินไปครับ ลาบปลาครับมีครับ ลาบปลาดุกเตรียมพร้อมมาแล้วครับ สับละเอียดเครื่องปรุง เตรียมพร้อมมาแล้วครับ วันนี้ไม่มีไก่อบโอ่งครับมีแต่น้ำตกกับลาบปลาดุกครับแวะมาซื้อของใส่บาตรครับ ข้างทางครับหมู่บ้านของเราครับน้ำตกย่างไว้เยอะมากเลยครับสงสัยขายดีแน่นอนครับเอาของใส่บาตรครับ น้ำตกครับ
45 บาท
ต่อมาจะมีส้มตำครับ วันนี้ไม่มีส้มตำครับ
เอาสี
ส้มตำแซ่บๆไม่หยุดครับตำน้ำตกอย่างเดียว
บานเย็นนั่นหอม อันนั้น
ลาบหมู
อันนั้นหอมนุ่ม อันนี้หอม
ตกลาบหมูลาบปลา
หอมลึก หอมลึก เออ อันก็หอม แต่ว่าสีดำกับสีบานเย็นน่ะหอม
สีสันน่ากินมากครับ ได้กลิ่นหอมครับ
โอเคครับ โอเค
จากนั้นเรามาทำกับข้าวครับกับข้าวที่บ้าน ต้มหน่อไม้ครับ ต้มหน่อไม้ใส่ยานางครับ ต้มแล้วก็กินกับแจ่วก็ได้ครับ ถ้าแกงแกงหมูครับ วันนี้ก็จะมีเมนูย่างหมูครับหมักซอสผงปรุงรสกระเทียมน้ำปลาครับหมักไว้ครึ่งชั่วโมงครับนี่ปิ้งชิ้นเล็กก่อนครับ ชิ้นเล็กก่อนครับ เนื้อหมูครับแซ่บครับปรุงสูตรลับเฉพาะอร่อยแน่นอนครับย่างไปอ่อนๆครับ ชิ้นเล็กๆก่อนครับ จากนั้นเราก็จะมาปิ้งชิ้นใหญ่ๆครับ ไว้กินตอนเที่ยงตอนเย็นครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ สองสามชิ้น ทำไม่เยอะครับ ทำพอกินครับ กินเช้ากินเที่ยงครับ ตอนเย็นก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แซ่บๆด้วยกันครับนี่ น้ำตกหมู ทำน้ำตกหมู เนื้อย่างหมูครับ ได้กลิ่นหอมมากเลย เอามาฝากทุกคนครับวันหยุด เมนูแซ่บๆ ต้มหน่อไม้ย่างหมูนะ หมูน้ำตก แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งครับ ปิ้งปลาส้มครับ ปลาส้มมาจากต่างจังหวัดครับ พี่น้องเอามาฝากครับ ปิ้งหอมๆครับ ปลาส้ม เป็นปลาขาวน้อยครับ ปิ้งหอมๆ อร่อยมากเลยครับ เนื้อเริ่มเดือดครับ เมนูแซ่บๆวันหยุดครับ วันหยุดก็มีเวลาทำกับข้าวหลายอย่างครับ ทำไมกินตอนเย็น ทำไมกินพรุ่งนี้ครับ แซ่บครับ แซ่บ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับที่ชม